สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องการออม วิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วัตถุประสงค์ที่เราจะได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ หนึ่ง บอกที่มาของรายได้และรายจ่ายของตนเอง สอง วิเคราะห์ผลดีของการใช้จ่ายเงิน ให้เหมาะสมกับรายได้ของตนเอง ข้อที่สาม เห็นความสำคัญของการใช้จ่ายเงิน ให้เหมาะสมกับรายได้ของตนเองค่ะ วันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอสั้นมาให้นักเรียนดูเกี่ยวกับการออมเงินนะคะ ไปดูกันเลย
นิทานเรื่องพ่อแม่สอนหนูรู้จักใช้เงิน สวัสดีค่ะหนูชื่อต้นข้าวทุกเช้าหนูตื่นขึ้นมาเห็นคุณพ่อแต่งตัวไปทำงานเอ๊ะทำไมคุณพ่อต้องไปทำงานคะ
เราต้องหาเงิน เพราะเงินไม่ได้งอกมาจากต้นไม้ ถ้าเราขยันทำงาน เราก็จะได้เงินเยอะๆไงล่ะ
แล้วทำไมเราต้องมีเงินเหรอคะ
เราต้องมีเงินมาใช้จ่ายสิ่งที่จำเป็น อย่างค่ากับข้าว ค่าน้ำ ค่าไฟ แล้วก็ค่าขนมของต้นข้าวยังไงล่ะ
คุณพ่อให้เงินค่าขนมหนูทุกๆวันจันทร์แถมหนูยังได้เงินพิเศษถ้าหนูเป็นเด็กดีช่วยแม่ทำความสะอาดห้องนวดบ่าให้พ่อหรือให้ออกไปซื้อของหนูก็ทำได้ วันนี้คุณแม่ให้เงินหนูห้าสิบบาทไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้คุณพ่อแค่ซื้อของเองหนูทำได้สบายมาก ระหว่างทางหนูเห็นรถเข็นขายไอติมหนูอยากกินไอติมก็เลยเอาเงินที่แม่ให้ไปซื้อไอติมยี่สิบบาทหนูเหลือเงินสามสิบบาท พอไปถึงร้านหนูตกใจมากแม่ค้าบอกว่าก๋วยเตี๋ยวราคาสี่สิบบาทแต่หนูมีเงินแค่สามสิบบาทหนูเลยซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ หนูเสียใจคุณพ่อไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวและหนูก็ไม่ได้เงินพิเศษ หนูขอโทษ ทีหลังลูกต้องเอาเงินไปซื้อของที่จำเป็นก่อนแล้วถ้ามีเงินเหลือค่อยไปซื้อของที่อยากได้นะจ๊ะ คุณแม่สอนให้หนูแบ่งเงินค่าขนมที่ได้มาหยอดใส่กระปุกสีสวยทุกๆวันทุกสิ้นเดือนคุณแม่ก็จะพาหนูไปฝากเงินที่ธนาคารหนูสงสัยว่าแล้วเราเอาเงินมาฝากธนาคารทำไมคะ เพราะธนาคารจะให้เงินเพิ่มเป็นการขอบคุณเราเรียกเงินเพิ่มนี้ว่าดอกเบี้ยยังไงล่ะจ๊ะ วันก่อนหนูเห็นตุ๊กตาของเพื่อนน่ารักมาก คุณพ่อคะ หนูอยากได้ตุ๊กตาบ้างจัง
เรามาช่วยกันเก็บเงินกันเถอะ แล้วพ่อจะช่วยหยอดกระปุกให้เท่ากับที่หนูหยอดด้วยนะ
หนูอยากมีเงินหยอดกระปุกเยอะๆทุกวัน หนูเลยอดทนไม่กินขนม พอกระปุกเต็ม หนูทุบกระปุก แล้วช่วยนับเงินกับพ่อ โอ้โห มีเงินตั้งห้าร้อยบาท เย้ ซื้อตุ๊กตาได้แล้ว ยังเหลือเงินอีกตั้งสองร้อยบาท ดีใจด้วยนะจ๊ะ ที่ได้ตุ๊กตาแล้ว แต่หนูก็ต้องเข้าใจนะ ว่าคุณพ่อช่วยหนูเก็บเงินแบบนี้ไม่ได้ทุกครั้ง เพราะบางครั้งคุณพ่อก็มีค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน งั้นหนูจะตั้งใจหยอดกระปุก จะได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่ยามฉุกเฉินได้ค่ะ ตอนนี้ต้นข้าวหยอดกระปุกอยู่ทุกวันค่ะ ต้นข้าวภูมิใจทุกครั้งที่เงินเต็มกระปุก ได้ซื้อของที่อยากได้ และสะสมไปเข้าธนาคาร
โอ้โห ต้นข้าวมีเงินในบัญชีเยอะแยะเลย
แม่ภูมิใจในตัวลูกนะจ๊ะ เพื่อนๆ ประหยัดเงินแล้วมาหยอดกระปุกอย่างต้นข้าวกันนะคะ บาย
ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอสั้นจบแล้วนะคะ เกี่ยวกับการออมเงินของน้องต้นข้าวนักเรียนได้รับความรู้อะไรบ้างคะ ได้รับความรู้เยอะเลยเนาะเกี่ยวกับการออมเงิน ว่าเราควรออมเงินยังไง ในส่วนไหนที่ต้องเก็บต้องใช้นะคะ อ่านักเรียนมาดูนะคะ วิธีการออมเงินของนักเรียนง่ายๆนะคะ วันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนสามารถทำได้ง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนออมเงินจากค่าขนมรายวัน อย่างเช่น นักเรียนได้ค่าขนมคุณแม่ให้ขนม ให้ค่าขนมวันละยี่สิบบาท นักเรียนอาจจะออมสักห้าบาทตัวนี้นะคะ เก็บไว้เนาะเป็นเงินออมของตัวเอง หรือข้อที่สองนักเรียนประหยัด การประหยัดใช้จ่ายเงินก็คือการใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดนั่นเอง อย่างเช่นได้มายี่สิบบาทนักเรียนอาจ เก็บออมไว้ยี่สิบบาทอันไหนไม่จำเป็นนักเรียนก็จะไม่ซื้อนั่นเอง ต่อไปฝากธนาคารนักเรียนสามารถนำเงินที่ออมไว้ไปฝากธนาคารได้ ถ้านักเรียนเอาเงินไปฝากธนาคารนักเรียนจะได้ดอกเบี้ยในส่วนนั้นนะคะ ผลดีของการใช้จ่ายอย่างเหมาะสมนะคะ ก็คือข้อหนึ่งฝึกให้เราเป็นคนประหยัดนั่นเอง ก็คือเวลาเราใช้จ่ายเนี่ยเราจะมองว่าส่วนในส่วนที่เราซื้อตัวเนี้ย มันจำเป็นหรือเหมาะสมหรือเปล่า ข้อที่สองฝึกให้เรารู้จักการวางแผนการใช้จ่าย ถ้าเราเขียนรายรับรายจ่ายเราจะวางแผนได้ รายรายรับเราได้รายรายรับมาเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่เราจะรู้เราจะวางแผนได้นั่นเอง ฝึกให้เราเป็นคนมีระเบียบวินัยในตนเอง ถ้าเราเขียนรายรับรายจ่ายเราก็จะทราบว่า ในส่วนเนี้ยที่เราใช้ไปมันจำเป็นไหมตัวนี้เราซื้อไปไม่จำเป็นเราจะฝึกระเบียบวินัยในตนเองไปด้วย ข้อที่สี่ฝึกให้เรามีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง ซื่อสัตย์ต่อตัวเองยังไง ยกตัวอย่างวันนี้ฉันตั้งใจว่าจะเก็บเงินสิบบาท ถ้าเรา เรามีความซื่อสัตย์ตัวเองว่าเราจะเก็บสิบบาท เราก็เก็บสิบบาท ตัวนี้เป็นการฝึกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็คือผลดีของการใช้จ่ายอย่างเหมาะสมค่ะ ค่ะสรุปนะคะ คุณครูสรุปเขียนเป็นแผนผังความคิดวิธีการออมเงินที่เหมาะสมมาให้นักเรียนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ วิธีการออมเงิน ที่เหมาะสมแบบง่ายๆที่คุณครูยกตัวอย่างมาก็คือหนึ่งออมก่อนใช้จ่าย ออมก่อนใช้จ่ายคืออะไร คุณครูปุ๋ยยกตัวอย่างไปแล้ว นักเรียนได้เงินมา ยี่สิบ บาท วันนี้ฉันตั้งใจว่าจะออมสิบบาท เราก็ออมสิบบาท เราจะใช้แค่สิบบาทในส่วนนั้นเนาะ บันทึกรายรับรายจ่าย เราบันทึกรายรับรายจ่ายมีผลดียังไง เราสามารถ ทราบว่าแต่ละวันเราใช้จ่ายอะไรบ้างนั่นเอง ข้อที่สาม ฝากธนาคาร ฝากธนาคารยกตัวอย่างไปแล้ว ฝากธนาคารมีผลดีคือเราจะได้รับดอกเบี้ยนั่นเองใช่ไหมคะ สุดท้ายเลยง่ายๆ คุณครูเชื่อว่าทุกคนมีหยอดกระปุกออมสิน ครูเชื่อว่าทุกคนมีกระปุกออมสินนะคะ ในส่วนนี้เราหยอดกระปุกออมสิน เราเก็บออมไว้เพื่อใช้จ่ายในยามจำเป็น ใช้จ่ายในยามขัดสนนะคะ หรือนักเรียนโตขึ้นไป อยากที่จะศึกษาต่อ นักเรียนก็จะได้ใช้เงินส่วนนี้ในการศึกษาต่อ หรือเวลาเจ็บป่วยไม่สบายก็จะได้เงินส่วนที่เราเก็บออมนี้ไปใช้จ่ายในยามจำเป็นนะคะ วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะนักเรียนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ